สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะละ ท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยครับ ช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับช่วยมาดูคลิปกันด้วยนะครับผม การเห็นละดูสวนกันนะครับผมไปด้วยกันนะครับ FC นี่บรรยากาศ อยู่ไร่อยู่สวนนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะละ ท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตามคลิปนี้กันมา กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรา หาเลาะเล่นกันนะครับผม เลาะดูสวนกันนะครับผมพ่อพ่อแม่ FC ทางบ้านนะละทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันนี่ กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับที่ให้มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ใครเข้ามา ไปเลาะดูไร่ดูสวนกันนะครับผม ไปด้วยกันนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะครับอันนี้ก็คือสวนยางนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะละที่ท่านทุกคนนะครับผมที่มากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้กันนะครับบรรยากาศ อยู่ไร่อยู่สวนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต จัดการ บรรยากาศนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนั่นแหละ ที่ท่านทุกคนด้วยนะครับที่มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตาม ที่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม เป็นอะไรเด้ก็ยังคนนี้นี่ มันจะหักเด้มันจะหักเด้ จะได้ตัดไม้งามมาค้ำแล้วได้นี่ หาตัดไม้งามมาค้ำไว้ หนักจริงหนักจริง ลมพัดบ่อย นี่นะครับ บรรยากาศนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะ ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ด้วยกัน ที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้กันนะครับผม ที่มาดูคลิปกันด้วยนะครับผม บรรยากาศกันนะครับ อยู่ไร่อยู่สวนนะครับ อยู่สวนยางนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะ ทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกัน ที่มาติดตามคลิปนี้ มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะล่ะ ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ การที่มาจอบที่เราเสียหญ้ากันนะครับผม บรรยากาศกันนะครับผม FC นะล่ะ ทุกท่านทุกคนนะครับผม บรรยากาศอยู่สวนยาง อยู่ไร่อยู่สวนนะครับผม หาเลาะดูกกยางกันนะครับผม นี่ บรรยากาศกันนะครับ มะฮุ่งก็ไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นด้านบนกันนะครับผม FC บรรยากาศกันนะครับ อยู่ไร่อยู่สวนนะครับผม นี่บรรยากาศกันนะครับ FC ก็อยู่ไร่อยู่สวนนะครับ อยู่สวนยางนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้าน น่ารักทุกท่านทุกคนด้วยครับ วันนี้มาอยู่ด้วยกันที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันนะครับ วันนี้มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ก็อยู่ไร่อยู่สวนนะครับ อยู่สวนยางนะครับผม วันนี้ให้มาเอามะขามนะครับผม นี่นะครับ FC น่ารักทางบ้านกันด้วยนะครับ ที่ให้มาอยู่ด้วยกัน ให้มาติดตามคลิปนี้ ให้มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม บรรยากาศนะครับผม อยู่ไร่อยู่สวนนะครับผม นี่นะครับ เราก็เดินขึ้นมาถึงนี้แล้วนะครับ เดินขึ้นมาถึงเปิ้นถึงกันแล้วนะครับ โอ้ บรรยากาศโอเคเลยนะครับ FC นี่บรรยากาศสวนยางนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ วันที่มาติดตามคลิปนี้กันนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ วันที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ บรรยากาศอยู่สวนยางกันนะครับ ทางนั้นก็คือทางในบ้านนะครับผม FC นู่นนะครับผม บรรยากาศกันนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักท่านทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่ด้วยกันที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันนะครับ วันนี้มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวให้ FC ได้ดูกันจะๆเลยนะครับ บรรยากาศกันนะครับผม ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันนะครับ เฮามาดูไลฟ์สด เฮามาติดตามคลิปนี้กันนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้าน และทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ด้วยกัน ที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับผม ผมมาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ